อีกงานค่ะคุณผู้ชมเป็นกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะคะจัดงานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีปี 2565 งานนี้จัดตั้งแต่ 12 จนถึง 20 สิงหาคมที่อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี เอาใจสายช็อปเหมือนกันค่ะ เพราะว่าในงานเขาจะเอาผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทย ผลิตภัณฑ์หัตถศิลป์จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ แล้วก็มีสุดยอดสินค้า OTOP ทั่วประเทศไทยมาจัดแสดงแล้วก็มาจำหน่ายให้เลือกช็อปกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการเผยแพร่อัจฉริยภาพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ ด้านการออกแบบเครื่องแต่งกายและสิ่งทอ ต่อยอดการพัฒนาลายผ้าพระราชทาน ผ้าขีดลายนารีรัตนราชกัญญาตามแนวพระราชดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก เป็นการเชิดชูคุณค่าของผ้าไทยค่ะ เป็นงานหัตถศิลป์ล้ำค่าของช่างฝีมือไทยด้วยนะคะ ที่ก็สืบทอดภูมิปัญญามาจากรุ่นสู่รุ่น อธิบดีกรมพัฒนาชุมชนค่ะ คุณสมคิดจันทมฤกษ์บอกว่างานนี้จะมียอดเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 500 ล้านบาทนะคะ ก็แน่นอนว่าจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ครับ
สร้างงานสร้างอาชีพ แล้วก็สร้างรายได้ให้ชุมชนไปสู่ความยั่งยืนด้วยนวัตกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น ใครเป็นสายช็อปพาคุณแม่ไปก็ดี เพราะว่า 12 สิงหาเนาะเริ่มงาน
เนาะใช่ไหมสวยงามครับผ้าไทยของเรานะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงของการฟื้นฟูเศรษฐกิจในทุกๆเรื่องนะฮะหลังจากที่เราผ่าน
ค่ะ